ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกับผม Brighttotech เหมือนเดิมครับในคลิปนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคลิปเปิดช่วงใหม่ของผมนะครับเนื่องจากหลังๆมานะครับในช่วงโควิดเนี่ยก็รู้สึกเริ่มเบื่อแล้วก็รู้สึกว่าผมกดช้อปปิ้งไปเยอะมากๆวันนี้ผมก็เลยเปิดช่วงใหม่นะครับที่ชื่อว่าไบร์ท Shop อะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะว่าผมซื้อของอะไรเข้าบ้านอีกแล้วนะครับเพราะว่าปกติผมก็ซื้อของมาอยู่แล้วแล้วก็แกะคนเดียวก็รู้สึกเหงาๆแล้วผมก็เลยคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันน่าจะดีกว่านะถ้าเกิดว่าผมมาแกะกล่องเนี่ยแล้วก็เหมือนกับถ่ายคลิปเนี่ยให้ผู้คนได้รับชมกันด้วยนะครับว่าเฮ้ยผมซื้ออะไรมาบ้างแล้วก็สิ่งที่ผมซื้อไปเนี่ยผมเอาไปใช้ประโยชน์อะไรในบ้านนั่นเองแล้วก็สิ่งที่ผมซื้อมาเนี่ยผมก็ต้องคัดเลือกมาแล้วนะว่าเป็นของที่ผมสนใจแล้วก็อยากได้ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูเลยครับวันนี้ก็คือพร้อมกับกล่องพัสดุกล่องใหม่นั่นเองสิ่งที่ผมคิดว่าในกล่องนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ผมสั่งไปก็คือในเรื่องของตัวชุดหัวแร้งนั่นเองครับเนื่องจากในช่วงนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะทำการโมอุปกรณ์ IoT เยอะนะครับแล้วประเด็นที่ทำให้ผมต้องซื้อของเซตนี้มาก็คือเกิดเรื่องว่าตัวหัวแร้งผมเนี่ยมันเก่ามันหมดสภาพแล้วแล้วผมใช้เนี่ยมันทำความร้อนได้ไม่ดีจนทำให้แผ่น PCB ของผมเนี่ยทองแดงแผ่นทองแดงมันหลุดออกมาเลยนะครับซึ่งผมก็รู้สึกเฮ้ยมันไม่ safe แล้วผมก็เลยจัดนะครับชุดหัวแร้งดีๆอีกสักหนึ่งเซตมาไว้ใช้งานกันนะครับเดี๋ยวเอาเจ้าตัวปัญหาของเราให้ดูกันก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่นะครับอันนี้คือรูปร่างหน้าตาหัวแร้งอันเก่าของผมนะครับที่เป็นตัวปัญหาซึ่งมันเก่ามากๆแล้วและเจ้าหัวแร้งของผมตัวนี้มันเป็นสนิมหมดแล้วนะครับมันก็เลยทำให้เกิดประเด็นที่ว่าผมต้องซื้อเจ้าชุดหัวแร้งใหม่มานั่นเองนะครับไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันเลยนะครับอย่างแรกอันนี้ครับก็คือเป็น stand นะแท่นสำหรับทำการวางหัวแร้งแล้วก็มีแผ่นสำหรับทำการรองพวกตัวฟองน้ำมาให้ด้วยนั่นเอง โอเคหลังจากแกะกล่องมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือประเด็นที่สำคัญเลยก็คือเจ้าหัวแร้งผมนั่นเองนะครับอันนี้ก็ราคานะครับสนนอยู่ที่ประมาณ785 บาทซึ่งราคาก็อาจจะดูแรงไปสักนิดนึงแต่ว่าคุณภาพมันดีแล้วก็หลายๆคนแนะนำมาผมก็เลยซื้อมาเดี๋ยวเราเอามาลองใช้กันครับสำหรับตัวนี้นะครับก็คือ Goot นะครับรุ่น TQ-77 นะครับซึ่งจุดเด่นนะครับของเจ้า Goot TQ-77 ก็คือในส่วนของตัวด้ามตรงนี้นะครับในส่วนของตัวการถ่ายเทความร้อนตรงนี้เขาจะใช้วัสดุที่เป็นเซรามิกนั่นเองซึ่งมันก็จะมีการถ่ายเทความร้อนที่ดีกว่าพวกขดลวดทองแดงนั่นเองนะครับซึ่งสำหรับหัวแร้งนะครับยี่ห้อ Goot นะครับในซีรีส์ TQ นะครับก็จะมีด้วยกัน2รุ่นนะครับก็คือตัว TQ-77 ตัวนี้นะครับก็คือเป็นหัวแบบปืนอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นหัวแบบปากกานะครับก็จะเป็นรุ่นในส่วนของตัว TQ95 นั่นเองนะครับแล้วก็หัวในการเปลี่ยนสามารถใช้ร่วมกันได้นั่นเองครับอันนี้ก็มาพร้อมกับหัวปลายแหลมแล้วระดับนึงแต่ผมก็ยังรู้สึกไม่พอใจแล้วก็ถือว่าซื้อมาเผื่อแล้วกันเพราะว่าเจ้าหัวนะสำหรับทำการเปลี่ยนของยี่ห้อ Goot เนี่ยหายากมากๆนะเพราะว่าตัวนี้มัน made in Japan นะครับแล้วของเข้ามาไทยค่อนข้างน้อยนะครับหัวเดิมนะครับ standard นะครับคือ TQ-77 RT-B นะครับอันนี้เป็นหัว standard แล้วต่อมาก็จะเป็นหัวปลายตัดนิดนึงครับคือตัวรุ่น TQ77 RTBC แล้วต่อมาก็จะเป็นหัวใหญ่นะครับก็จะมีรุ่น TQ77 RT3C แล้วก็จะมีรุ่น TQ77 RT-SB นะที่เป็นหัวเล็กพิเศษนะครับแล้วก็จะมีรุ่น TQ77 RT2C นะอันนี้ก็จะเป็นหัวตัดแบบปลายเล็กนั่นเองนะครับก็จะมีหัวให้เปลี่ยนกัน5ตัวด้วยกันครับแล้วก็ต้องใช้5รุ่นนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าหัวเป็นหัวพิเศษของเขาไม่สามารถทำการซื้อหัวยี่ห้ออื่นมาใส่ได้นะครับซึ่งหัวที่มันติดมานะครับกับของมันเนี่ยก็คือถือว่าดีแล้วนะครับกับรุ่นตัว 77 RT-B นะครับแต่ว่าผมต้องการหัวเล็กพิเศษก็เลยสั่งตัว SB มาแทนนะครับซึ่งสำหรับค่าหัวของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ราคาที่210 บาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นหัวที่เล็กลงก็ทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสำหรับอุปกรณ์เล็กๆนะครับก็รวมทั้งหมดเนี้ยก็คือ 1,000 บาทนะสำหรับการลงทุนกับหัวแร้งดีๆสัก1อันนะครับแล้วก็ต่อมานะก็จะมีเจ้าตัวนี้เลยที่สำคัญนะอันนี้คือเป็นแหนบสแตนเลสนั่นเองนะครับเป็นอุปกรณ์นะของที่ขาดไม่ได้นะสำหรับการทำงานพวกนี้นะครับโดยเจ้าครีมแหนบตัวนี้นะครับ3อันเนี่ยก็สนนราคาอยู่ที่120 บาทนะครับโอเคจบไป3อย่างแล้วมาอย่างสุดท้ายกันบ้างดีกว่าไอ้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเป็นที่ตั้งสำหรับตั้งหัวแร้งนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นของไต้หวันทั้งหมดนี้ผมสั่งมาจาก Shopee ทั้งหมดเลยนะครับก็สำหรับวาร์ปลิงก์ในการสั่งซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้เผื่อใครสนใจก็สามารถไปทำการกดซื้อจากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแกะมาสิ่งที่เขามีให้มาก็คือไอ้เจ้าฐานเหล็กตัวนี้ซึ่งก็ถือว่าเหล็กโอเคเลยนะครับคุณภาพงานประกอบค่อนข้างที่จะดูดีแล้วแท่นตัวนี้เมื่อเราซื้อมานี่เขาแถมฟองน้ำแบบบางมาให้เลยนะครับเอาไว้ทำการทำความสะอาดนะครับตัวหัวแร้งของเราเวลาที่ตะกั่วนะครับมันติดอยู่ที่หัวแล้วเรารู้สึกมันเยอะเกินไปหรือว่าต้องการทำความสะอาดหลังใช้งานเสร็จนะครับแล้วก็อันนี้เป็นที่วางสำหรับวางหัวแร้งของเรานะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวประกอบก็คือเป็นการเสียบลงไปแบบนี้เลยนะครับนี่แค่นี้ก็เป็นที่ตั้งหัวแร้งของเราเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแท่นวางนี้ผมขอแนะนำนิดนึงนะครับฐานด้านล่างตรงนี้มันเป็นเหล็กแบบว่าเหลี่ยมคือวางตั้งตรงๆนะครับถ้าเกิดว่าวางกับพื้นผิวที่มันลื่นเนี่ยมันลื่นมากๆนะครับก็อาจจะต้องทำการ modify ขานะให้มันสามารถทำการยึดติดกับตัวพื้นผิวพื้นโต๊ะได้ง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะต้องไม่ให้มันขยับไปมาแบบนี้เดี๋ยวต้องไปทำการ modify หาอะไรมาติดหรือหาอะไรมายึดกับตัวโต๊ะนั่นเองนะเพราะว่ามันเป็นขาเรียบๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งราคาของเจ้าแท่นวางตัวนี้ครับก็ราคาเพียงแค่120 บาทเท่านั้นนะครับซึ่งทั้งหมดนะรวมทั้งหมดทั้งเซตนี้เลยที่ผมซื้อมาเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 1,235 บาทแต่ผมใช้คอยของ Shopee ลดลงไปนั่นเองก็เหลือประมาณ900กว่าบาทนะครับซึ่งสำหรับตัวหัวแร้งยี่ห้อ Goot ตรงนี้นะครับ TQ-77 ตัวนี้เนี่ยก็วัสดุพลาสติกด้านนอกเนี่ยคือว่าทำมาดีเลยเกรดเนี่ยคือพรีเมียมมากๆนะครับก็เขียนด้านล่างเลย Made in Japan นี้เชื่อมั่นในคุณภาพได้แน่นอนนะครับของมันเลยหายากในไทยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีปุ่มนะครับสำหรับทำการเร่งไฟให้มันแรงมากขึ้นนี่เองครับแล้วสังเกตว่ามันจะมีเสียงคลิกแบบอย่างดีเลยคือเป็นสวิตช์อย่างดีนะครับเนี่ยอันนี้คือถือว่างานประกอบอะไรต่างๆดีมากแล้วด้านหลังก็มีไฟแสดงสถานะเวลาที่มันทำการเสียบไฟใช้งานอยู่นั่นเองนะครับหัวตัวนี้เราสามารถทำการถอดได้นะครับก็คือเป็นเกลียวแล้วก็ถอดออกมานะครับสำหรับทำการเปลี่ยนตัวหัวตัวนี้นะครับก็สมมุติว่าผมจะทำการเปลี่ยนหัวของตัวหัวแร้งนะครับก็ถอดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยเนี่ยด้านในสังเกตว่าวัสดุนะครับในการถ่ายเทความร้อนจะเป็นเซรามิกทั้งหมดซึ่งตรงนี้นะครับมันจะทำให้การถ่ายเทความร้อนนะไปยังหัวตัวหัวแร้งเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้การทำงานของเราง่ายมากขึ้นนะครับผมก็แนะนำนะสำหรับใครทำงานพวกนี้ก็ลงทุนอุปกรณ์ดีๆไปเลยนะครับมันจะทำให้งานของคุณง่ายขึ้นเยอะนะครับดีกว่าทำให้แบบงานของคุณพังอย่างเช่นไอตัวหัวแร้งเก่าของผมนะครับหัวก็เป็นแบบนี้ก็สามารถทำการ swap ถอดออกเปลี่ยนได้เลยนะครับสังเกตว่าแท่งจะเป็นแท่งเซรามิกอย่างดีเลยนะครับเวลาประกอบก็แค่หมุนเกลียวเข้าไปแบบนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานง่ายนะครับก็สำหรับการแกะกล่อง unbox ของแล้วก็พามาดูของที่ผมซื้อในวันนี้เนี่ยก็จบคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันก็ถือว่าเป็นคลิปนะพามาแกะกล่องดูของที่ผมช้อปปิ้งในแต่ละวันครั้งแรกแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้แล้วอยากให้ทำอีกนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับว่าอยากให้ผมทำอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นคลิปแรกแล้วกันถือว่าเป็น EP 1 นะครับเป็นการเปิดช่วงใหม่ครับของช่องผมเลยนะเพราะว่าหลังๆนะนอกจากรีวิวมือถือ gadget สมาร์ทโฟนมันก็รู้สึกว่าเริ่มเบื่อๆแล้วผมก็เลยเปลี่ยนนะมาทำคลิปนะให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะว่าผมแต่ละวันเนี่ยซื้ออะไรเสียตังค์กับอะไรไปบ้างเพราะจริงๆเนี่ยซื้อของมาเยอะแต่เราไม่สามารถรีวิวของที่เราใช้หมดนั่นเองซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการพามาดูแล้วกันนะครับว่าแต่รอบผมซื้อของอะไรไปบ้างนะครับทำไมผมถึงซื้อของตัวนี้ครับมันมีดีอะไรนะครับแล้วก็รวมไปถึงหลังจากที่ผมทำการซื้อไออุปกรณ์เซตนี้ไปแล้วนะครับผมเอาไปใช้อะไรนะครับกับการใช้ชีวิตประจำวันของผมนั่นเองแล้วก็คลิปต่อๆไปก็ติดตามกันให้ดีนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไว้เดี๋ยวผมจะมีการทำช่วงใหม่อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงของการอัปเกรดนะระบบ network ในบ้านแล้วก็การอัปเกรดนะอุปกรณ์ IoT ในบ้านซึ่งตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะลามไปเยอะมากๆแล้วเดี๋ยวมาเล่ากันว่าผมทำอะไรกับบ้านผมบ้างนะให้กลายเป็น smart home นั่นเองนะก็บอกกันเกริ่นไว้แล้วกันนะว่าเป็นการ integrate นะร่วมกับตัว Home Assistant ตั้งแต่รู้จักตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้มานะผมก็รู้สึกว่าผมหมดตังค์ไปเยอะมากๆแล้วนะครับโอเคครับก็สุดท้ายนี้สำหรับช่วงไบร์ท Shop อะไรนะครับก็ขอจบคลิปเข้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะถ้าเกิดว่าใครถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่าลืมกด Subscribe เพื่อทำการติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะว่าคิดเห็นอะไรยังไงสอบถามอะไรสอบถามมาได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับช่องทางในการติดตามผมเพิ่มเติมก็อย่าลืมไปทำการติดตามมาด้วยครับกับเพจ Facebook BrightToTech นะครับ TikTok BrightToTech นะครับแล้วก็มีเว็บไซต์ brighttotech.com นะครับก็ไปกดลิงก์ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับไว้เจอกันในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ